กรรมการสั่งปล่อยงัวครับกรรมการสั่งปล่อยงัว ต่อหัวต่อเขานะต่อหัวต่อเขาได้เสียแล้วครับ เฮ้ย แดงจะไป ดำมีสะดุ้งดำมีสะดุ้ง แดงจะไปแดงจะไป แดงโคมขึ้นโคมขึ้นโคมขึ้นโคม แดงจะไปแดงจะไป เอ้ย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  กุมหัวกุมเขากันอยู่กลางบอลครับ โอ้ยโอ้ย ดำเยียบไป แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะครับแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวา แดงพาไป แดงเคลียร์ไปไอ้ดำก็มีไฟยอดอยู่นะ รอบเรียกเหมือดำเหมือดำนะครับเหมือดำนะ คนเยอะนะครับวันนี้คนเยอะนะสนามโพทอง อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับวันที่22มีนาครับ ทำกันชนกัน2วันนะครับวันนี้กับพรุ่งนี้นะ มีวัว วันละ11คู่นะครับ ไอ้แดงเคลียร์ไปไอ้แดงเคลียร์ไป แดงพาไปแดงพาไป ดำโคมไป แดงควานลงมาหัวตรงเฮ้ย ใต้ตายแดงมีบาดแผลแล้วนะ ไอ้ดำไอ้ดำคืนห้อยไป แดงพามา ไอ้ดำ ดำข้าง โอ้ยพาหัวพาตัวดี เขาคมนะ งานมีบัวบอยไหลนะตัว ดำนะตัวดำนะครับ ใต้ตาเริ่มมีไหลซิบๆแล้วนะ เอ้ย ดำเข้าข้างดำเข้าข้างดำโคมไว้ดำโคมไว้ดำโคมไว้ แดงฟาดลงมาหัวตรงครับหัวตรง ใต้ตาแดงมีบาดแผลแล้วนะครับมีเลือดไหลซิบๆแล้วนะ แลกหยอดกันนะครับ สวัสดีครับ ดำทิ้งไว้ดำทิ้งไว้ เอ้ยไอ้ดำแดงพาไปแดงพาไป แดงซ้ายดำขวานะครับแดงซ้ายดำขวา ยังทำแค่บาดแผลเล็กๆนะครับ ยังไม่มีแผลฉกรรจ์นะ แดงพาไปแดงพาไป แดงดันไป ถึงรั้วไหมใกล้รั้วนะใกล้รั้วนะ แดงคมไปแดงคมไปแดงพาไปแดงพาไป แดงคมไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยดำข้างดำข้าง เราชนมันไป5 นาทีนะครับ5 นาที แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวา โอ้ยแดงเข้าข้างแดงเข้าข้าง พาหัวพาตัวดีทั้งคู่นะครับ พาหัวพาตัวดีทั้งคู่เลย เดินหัวตรงกันอยู่กลางปักกลางบอลนะครับ โอ้ยแดงวิ่งไป ไอ้ดำกระสวนมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขากินนะเขากินนะไอ้ตัวดำนะครับ น้ำฮีบูบอยไหลซิบๆแล้วนะตรงบริเวณคอไอ้ตัวแดงนะครับ เริ่มมีบาดแผลนะเขากินนะเขาคมนะตัวดำนะครับ แดงพาไปแดงพาไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยดำขาอ่อนดำขาอ่อน ดำมีขาอ่อนนะครับ แดงพาไปแดงพาไป แดงดันไป แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะครับ คู่สองก็ไฟไหม้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ คู่นี้มามันกันต่อเรา แดงกดไว้แดงคมไว้ ไป ไปยอดกันอยู่นะครับ แลกไปยอดกันอยู่กลางปลักกลางบอลเลย แดงได้ไปเฮ้ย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 แดงหยุดแดงหยุด แดงสะดุ้งนะแดงสะดุ้งนะครับ เจอดำแป๊กไปทีหนึ่ง มีหยุดเลยนะเมื่อกี้นะครับ ว่าได้ครับว่าได้ครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไอแดงแดงมาได้แดงมาได้ ราคาไหลไปดำเลยนะครับไหลไปดำเลยนะ แดง บาดแผลนะครับ มีบาดแผลนะตัวแดงนะ ราคาอยู่ดำบาดแผลอยู่แดงไอ้ดำเกียร์ไป ไอ้แดงยังมีสวนนะยังมีมาหน้านะครับยังมีมาหน้านะ ถอยทางไหม มันจะถอยทางก็ตัวแดงยังมีมาหน้าอยู่นะครับยังมีมาหน้าอยู่นะ เขาคมนะตัวดำนี่เขาคมนะครับ แดงได้บาดแผลนะครับ น้ำให้บอยไหลซิบๆ เปลือกตาซ้ายนะครับไหลซิบๆนะตัวแดง แล้วก็บริเวณคอนะครับ ตรงคอก็มีบาดแผลนะครับ
ผู้เอกพี่เลี้ยงเตรียมวัวให้พร้อม เดี๋ยวนี้
เอ้ยเอ้ยแดง ผมไป แดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งดำได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว
เกียร์ชายแดง
ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว เขาคมเขาคมเหมือนกันนะตัวดำเนี่ยเขาคมครับ
เอาพี่เลี้ยงใจเย็นพี่เลี้ยงใจเย็น รอการตัดสินก่อน
พี่เลี้ยง70แล้วนะ คำแดงมาแล้วคำแดงมาแล้ว เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า น่าจะไม่มีปัญหาครับน่าจะไม่มีปัญหา ไม่ไหวไม่ไหวยอมเลยครับยอมเลย
จับวัวเลยครับจับวัวเลยเป็นอันว่าแดงงามเทพบุตรจูละ
ดำชนะครับดำชนะคู่นี้ครับ เดี๋ยวคู่ที่ 4คู่ต่อไปนะครับคู่ที่4เป็นคู่เอกนะครับ